รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โต๊ะแชร์มหาชน เคยทะเลาะกับคนใกล้ตัวหนักที่สุดคือเรื่องอะไร
การอาบน้ำลูกการฝึกลูกในต่างๆนานามันอยู่แล้วมันทะเลาะกันเลี้ยงลูกมันคนละทิศคนละทาง แยกย้ายไหม
เฮ้ยพูดเลยเหรอ
ใช่ก็บอกเลยแยกย้ายไหมเราแค่อยู่ดูลูกกันไหม
แล้วเขาว่าไงพี่
เขาก็บอกว่าดีเลยกูก็มีเมียน้อยอยู่แล้วดีเลยกูก็มีเมียน้อยอยู่แล้ว
แล้วเขาก็กดดันแล้วเขาก็เครียดมากเขาก็ตะโกนแบบว่า อยู่ตรงนี้ไม่ไหวแล้วนี่จะไม่อยู่กับที่ไร่อีกต่อไปแล้วเขาก็เปิดประตูคอนโดค่ะแล้วก็วิ่งเป๊กก็โผล่หัวไปดูภาพสุดท้ายที่เป๊กเห็นถาก็คือหัวฟูแล้ววิ่งแบบพึบพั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 บ
ผมไม่อยากคุยกับคุณอาร์ตแล้วคุณอาร์ตคุณทะเลาะกับที่บ้านเรื่องอะไรครับที่ว่า รุนแรงเนี่ย
จะทะเลาะก็ทะเลาะหนักสุดในครอบครัวก็ได้เป็นพ่อกับแม่ แต่ด้วยความที่เราเป็นลูกคือผมมาดูแลพ่อแม่มาตั้งแต่17
แต่อาร์ตก็มีพี่ทะเลาะกับพี่ป่ะ
มีเคยต่อยกันครั้งเดียวแล้วก็ไม่เคยต่อย
โอ้ต่อยพี่ด้วย
ใครต่อยใครก่อน
ผมน่าจะต่อยก่อน
ต่อยกันครั้งเดียว
ครั้งเดียวครั้งเดียวครั้งเดียวคือเรื่องแย่งมอไซค์กันแต่มาทะเลาะกับพ่อกับแม่เนี่ยปกติเราจะเป็นลูกก็ไม่ค่อยทะเลาะกับพ่อกับแม่เท่าไหร่
โทษนะคุณเคยต่อยพ่อไหมคุณเคยต่อยพ่อไหม
ฮะ
โอ้ต่อยนี่พ่อว่านักเลงเก่า
พ่อดี ก็แม่ไม่มีอะไรทำก็เลยให้ไปทำน้ำพริก มีช่วงเพิ่งเรื่องเพิ่งเกิดได้สักประมาณไม่เกินทำไมเงียบจังเลย
ฟัง
พี่ฟัง
ตั้งใจฟังเนี่ยทำไมไม่มีใครขัดตอนอาร์ตเล่าเลยอ่ะ
คือทุกวันเนี้ยเหมือนเวลาไปเที่ยวอะไรเงี้ย
ใช่
เคยทะเลาะกันเวลาไปเที่ยวเลยขับรถอ่ะ พอเหมือนไปทุ่งนาเนี่ยสบายทะเลาะไหม
ก็มีแต่ว่า
ให้เขาพูดทีให้เขาพูด เสียงมันหล่อเสียงมันหล่อแล้วมันพลิ้ว
ไม่ใช่อะไรหรอกกลัวเขาต่อย
เพิ่งเกิดมาตอนสักโควิดรอบที่2นะครับคือเราทำ PPE แจกด้วยอะไรด้วยคนก็มาอุดหนุนเราเยอะในน้ำพริกที่เราทำอะไรเงี้ยเหมือนอารมณ์แบบ ทำน้ำพริกเยอะเราก็บอกพอเบาได้แล้วคือเขาอารมณ์แบบเหมือนทำธุรกิจแล้วเขาก็แบบอยากทำให้มันขายดีอะไรเงี้ย เราก็บอกพอพักบ้างเขาก็แบบไม่ทำก็ทำเองต้องห่วงไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยเสียงเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ
แจ่วบองแม่เหรอ
ใช่ครับ
อร่อยเหลือเกิน
ทำน้ำพริกเขาก็จะทำลูกน้องทำทุกคนเหนื่อยหมด7 วันไม่ได้หยุดเลยอ่ะ7 วันทำ7 วันส่งคือเขาเหนื่อยอ่ะเขาเหนื่อย
แล้วเหมือนตะคอกใส่ลูก
เหมือนตะคอกใส่ลูกซึ่งพ่อแม่อันไม่ค่อยตะคอกใส่ลูกทั้งพ่อทั้งแม่ไม่ค่อยตะคอกใส่ลูกอะไรเงี้ยแล้วก็มีวันหนึ่งก็แบบเหมือนมีงานโทรมา ก็ขึ้นมาแบบมึงก็โทรหาเขาสิแล้วโทรศัพท์อ่ะเราก็ส่งหาแบบว่าพูดกับคนอื่นน่ะ พูดให้มันดีๆแต่เนี่ยลูกนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบส่งกลับมาแบบตอนเราไม่พูดแล้วไม่พูดด้วยแล้วไม่อะไรด้วยแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราบอก แม่เป็นอะไรอ่ะแม่เราก็ส่งกลับไปบอกแม่ แม่รู้ไหมว่าแม่ตอนนี้แม่เปลี่ยนไปคือเราดูแลเขาด้วยความที่ดูแลเขาให้เงินเขาใช้ให้อะไรเขาทำไมแม่เหมือนไม่ค่อยแคร์คนอื่นแล้ว แม่เคยจำได้ไหมว่าตอนที่แม่ไม่มีตังค์อ่ะคนพูดกับแม่ยังไงแล้วตอนนี้แม่กำลังทำเหมือนที่อาร์ตเห็นคนอื่นทำกับแม่ตอนเด็กนะ
นี่คุณสอนแม่อย่างนี้เลย
ใช่ใช่ใช่พูดอย่างนี้ในไลน์ยังมีเลยบอกเขาบอกว่าเวลาพูดของคนอื่นนะให้มันมีให้มันดีอย่าไปแบบรู้สึกว่าตัวเองพอมีสตางค์แล้วไปกดคนอื่นเขาอย่าทำ เขาก็เหมือนซึมๆแล้วก็กลับไปอยู่ที่ร้านไปที่ตึกทำน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเงียบกันอีกแล้ว
ตั้งใจดีเรื่องดีเรื่องดีมีสาระ
เสร็จเราก็บอกว่าเวลาพูดกับคนอื่นเขาอ่ะให้พูดดีๆอย่าไปอะไรเงี้ยแม่เขากลับไปที่ตึกแล้วเขาก็ไปนั่งซึมๆแล้วก็ ป้าสวยคนที่อยู่ที่ตึกอะครับ
ป้าสวยผัวเขาชื่อลุงทอนปะ
ลุงหล่อ
ลุงหล่อ
ลูกยายแหววนะ
เอ้ยจำลูกได้เหรอ
ใช่พ่อชื่อยายหน่อย
เดี๋ยวพวกผมจะเป็นต้องรู้เรื่องนี้นะ โอ้อะไรวะ
เขาต้องการอะไร
เขาอยากเล่นเขาเห็นมึงเล่นเขาก็อยากเล่นเนี่ยเขาเอาโอกาสมาถึงเพื่อเนี่ยหนูนี่ก็ใส่ให้
คือพูดจริงๆคือปล่อยให้เขาเล่าดีๆก็ได้
ก็ไปหา
เขาก็จะถามอ้าวทำไมเงียบอีกอะ
ไม่ถามละก็ไปหาป้าสวยป้าสวยเขาไปถามแบบเจ๊ตุ่มเจ๊เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยเจ๊เป็นไร ไม่รู้ทำอะไรไม่ทำอะไรก็ไม่ถูกใจลูก แล้วป้าสวยก็มาบอกเราว่าแบบ เนี่ยแม่มานั่งร้องไห้อยู่ที่ตึกร้องไห้บอกลูกว่า บอกลูกว่าแบบอะไรเงี้ยเราก็แบบ ไปถึงก็
คนชั่วเท่านั้นนะที่ทำพ่อแม่ร้องอ่ะคนชั่วเท่านั้นนะที่ทำพ่อแม่ร้องอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย
พี่หมายถึงพี่ภาคกุ้งใช่ไหม
ใช่
แม่เลยเรียกมานั่งเคลียร์แล้วแม่ก็ร้องไห้เป็นครั้งแรกที่แม่ร้องไห้แล้วผมรู้สึกว่าผมจะไม่ขโมยอีกแล้ว
ใช่
คือคนชั่วที่ทำให้พ่อแม่ร้องไห้น้ำตาไหล
ไม่คิวมันผ่านไปแล้วมาขุดคุยทำไมเนี่ยมันนู่นแล้ว
แม่ก็ไปร้องไห้เสร็จแล้วก็ส่งป้าสวยก็โทรหาเราบอกเนี่ย แม่แบบเหมือนซึมๆนั่งน้ำตาซึมแบบหาว่าลูกไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยคือเราอ่ะไม่อยากให้เขาทำงานแบบหนักคือเขาทำอยู่คนเดียวแล้วเขาเหนื่อยเกิดเป็นลมอยู่ในน้ำทำห้องครัวห้องอะไรจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วตอนที่เราพูดกับแม่เราใช้น้ำเสียงแบบไหนอ่ะ
ไม่ได้พูดด้วยก็บอกแม่ แม่ทำอะไรแม่พักบ้างแม่อย่าทำคนเดียวแบบนี้มันเหนื่อย
พูดแบบนี้เลยเหรอ
พูดแบบนี้เลย
แล้วแม่เอาขึ้นเลย
แม่เขาก็ขึ้นคือเขาเหนื่อยอารมณ์เขาเหนื่อยแล้วมันหลายวันติดมัน
ตอนพูดเป็นสำเนียงใต้ไหมฮะตอนนั้น
อะไรนะฮะ
ตอนพูดเป็นสำเนียงใต้
กูทำเองไง
โทษนะเราคนมอญ ไม่ใต้
ไม่ใช่ใต้แล้วคนมอญแน่ๆแล้วอาร์ตเนี่ยตะกี้
แล้วทีนี้เคลียร์กับแม่ยังไงอะอยากรู้
ก็ไปถึงก็ไม่ได้พูดอะไรก็ถึงไปกอดข้างหลัง รักนะ อย่าทำงานหนักรู้ใช่ไหมเป็นห่วง คือเครื่องตึกที่ทำน้ำพริกอ่ะเราเป็นคนซื้อให้หมดมันเป็นล้านละมั้งซื้อใช่ไหมคือ เดี๋ยวซื้อเครื่องนี้ให้ แล้วเดี๋ยวไปนั่งทำอีกอันละ
แล้วเหมือนที่ซื้อรถยนต์ให้เด็กๆอะไรเงี้ยเราแบบอย่างงี้
ไม่เคยซื้อรถยนต์ให้เด็กๆเลยมีแต่เด็กซื้อให้เรา
จบเลยไปต่อไม่ได้เลย
ไม่ถูกเลยไปไม่ถูกเลย
ไม่มีเคยซื้อรถมีแต่ขับรถไปตามไปต่างจังหวัด
ใครอ่ะ
แต่จริงๆนะจริงๆบางทีเราต้องระวังนิดนึงผู้ใหญ่อ่ะถ้าอายุเขาเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยบางทีโดยเฉพาะคนที่เขารักมากๆแล้วเราแบบแค่พูดอะไรบางอย่างที่มันไปแทงใจดำเขาคือไม่ได้เจตนาเพื่อแบบเหมือนกับเตือนสติหรืออะไรกับเขาเนี่ยโถแบบโถแม่ บอกว่าอย่างนี้ไม่เอาสิอย่างนี้แค่นี้แอบไปร้องไห้เลยเพราะนึกว่าเราดุ
ใช่
เนี่ยเขานิดเดียวกับเรา
อย่าลืมพอเขาอายุมากขึ้นเนี่ยเขาจะกลับไปเป็นเด็ก
เด็กอีกทีแล้วใช่วิธีการเดินเขาก็เหมือนหัดเดินใหม่อะไรทุกอย่างเขาช้าลงหมดทุกอย่าง
พ่อเหมือนกันพ่อก็เรื่องทำบ้านให้ใหม่
ขี้น้อยใจไหมพ่อ
หลังๆเริ่มเป็นหลังๆเริ่มเป็นพ่อเหมือนกันก็ทำบ้านให้ใหม่คือแล้วมันก็จะมีตู้ของเก่าซึ่งพ่อเป็นช่าง มันก็จะมีตู้เก่าที่มัน
พ่อเป็นช่างอะไรอ่ะ
ฮะ
พ่อเป็นช่างอะไร
ไอ้นี่ก็ถามแล้วเกิน
ดีเมื่อกี้
คุณเล่นดีมากเลยเดี๋ยวดิฉันจะสนับสนุนสินค้าของคุณทุกตัวค่ะไม่ว่าคุณขายอะไรฉันจะ support คุณค่ะ
โต๊ะแชร์มหาชน โต๊ะแชร์มหาชน
เรื่องของซุปตายังไม่หมดนะครับยังมีเรื่องความลับของพวกเขานะครับที่คุณอยากรู้มาในรายการของเราในช่วงความลับซุปตาครับ
เรามีทั้งหมดนะครับ3ความลับจาก3ซุปตาของเราต้องขอบอกเลยนะครับว่าความลับเหล่านี้ ผมไม่รู้ว่าเป็นเรื่องของใคร
จริง
พี่โน่ก็ไม่รู้คุณผู้ชมก็ลองเล่นไปด้วยเหมือนกันลองทายซิว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของคนไหนนะฮะเรื่องที่หนึ่งครับชอบเล่นละครก่อนเริ่มเรื่องบนเตียง ครับเตียง
เรื่องราวเป็นของพวกเรา6คนเนี่ยคนใดคนหนึ่ง
คนใดคนหนึ่งในเนี้ยที่นั่งอยู่เนี่ย
ต้องเป็นคน
สายอนิเมะ
แค่เรื่องนี้ก็สนุกแล้วอะ เรื่องที่สองเคยโดนแม่คนที่จีบด่ากราดกลางโรงเรียน โอ้หมายความว่าแม่เขาหวงของเขาอะ
นี่จะเป็นเรื่องผู้ชายแน่
ๆเรื่องที่สามชอบโมดิฟายกางเกงใน ให้เหลือแต่เป้ากับเอว ส่วนอื่นๆไม่ต้องมี
โมดิฟายกางเกงในเป้ากับเอวเหรอ
เออ
ตัดไอเนื้อผ้าตรงข้างๆออกเหรอ
ทำไมเขาไม่ซื้อจีสติงไปเลย
มันมีกันเดี๋ยวนี้มันมีกางเกงในแบบแขวนนะ
แน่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 
ผมดูเฟซบุ๊ค
สามความลับนี่เป็นของซุปตาคนไหนบ้างเราต้องมาลุ้นกันใช่ไหมเล่
ถูกต้องครับคุณคิดว่า3ความลับนี้เป็นของซุปตาคนไหนครับ มาเริ่มกันเลยนะฮะเรื่องแรกของเรา คุณคิดว่าคนไหนครับที่นั่งอยู่ตรงนี้ทั้ง6คนนี้ชอบเล่นละครก่อนเริ่มเรื่องบนเตียง
ต้องเป็น
แล้วเราก็ไม่รู้ด้วย
หนูรู้เลย
ใคร
มีสองคนในเนี้ย ต้องเป็นพวกที่ชอบบังคับผัวชอบตะคอกใส่ผัวชอบแบบว่า
ที่พูดมาทั้งหมดเธอเป็นคนทำเธอเป็นคนทำนะ
ชอบสั่งสามี
อ๋อเหรอ
ใช่
แล้วคิดว่าใคร
หนูชอบสั่งสามีเราเนี่ยตัวสั่งสามีเลย ใช่ไหม
ไอ้อ้วนไอ้อ้วน
นัดวันที่จะทำลูกแล้วมีคนมาขัดจังหวะแล้วโมโหเขาอะเราอะ
โอ้
เนี่ย
มีอย่างนั้นด้วยเหรอ
ก็ได้
บอกตรงนะมีเรื่องเล่าใครก็ได้อย่าเล่าอีกคนนั้น
ทำไม
รู้ทุกอย่าง
อ๋อ
รู้แล้วจำแม่นด้วย
จำแม่นมากแต่เอาเลยนะสองคนนี้หนูว่าใช่แน่นอนไม่พี่เป๊กกี้กับพี่ชมพู่
ทำไมรู้เป็นฉันล่ะ
คือเอาพี่เป๊กกี้ก่อนนะ คนเนี้ยคือหนูว่าลีลาเขาอะแบบมันลีลาเยอะแล้วดูการแต่งตัวดูการ create ดูอะไรของเขาอะเขาเป็นคนเยอะอะเพราะฉะนั้น
พี่แต่งตัวเยอะตรงไหนคะหนูเล็ก
โอ้โห โอ้โห
กางเกงหนังเวลานั่งนานๆอ่ะก่อนจะลุกอ่ะดึงลงก่อนดึงลงก่อน
อ๋อได้
คือเขาแต่งตัวแบบว่าเยอะเพราะฉะนั้นเวลาอยู่บนเตียงก็เหมือนกันเขาต้องมีเรื่องราวหนูว่าเขาต้องใส่อะไรหูกระต่ายเขาต้องแบบว่าเป็นสายโหดที่แบบมัดมือมัดมือสามีอ่ะเป็นสายมัดเอง
เธอไม่คิดว่าสามีจะมัดตาสั่งฉันมั้งเหรอ
ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย
ใช่หนูว่าเขาต้องแนวนี้แนว
ชุดกระต่ายชุดกระต่าย
ชุดกระต่าย
พวกแนวนั้นแบบชุด
แล้วชมพู่อ่ะ
หรือไม่ก็เซ็กซี่แต่ว่าพี่ชมพู่เนี่ย
ยังไง
แนวแบบสั่งสามีสั่งไม่ใช่เขาสั่งสามีนะสามีสั่ง
ออเดอร์เป็นคนรับออเดอร์
เป็น maid แต่งตัวเป็น maid แบบว่าคนใช้ฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ย
ให้ผัวใส่สูท สวัสดีครับทีนี้ก็เดินไปปุ๊บแล้วก็สั่งให้เขาบอกเหมือนให้เขาว่าเป็นโสเภณีเขาชอบเล่นบทโสเภณีคนนี้
นี่รู้จริงเลยเนี่ย
รู้จริง
นั่นแหละเป็นแนวบ้านๆแล้วก็แบบบางวันนะหนูว่านะเขาต้องแบบเหมือนเป็นนุ่งผ้าถุงเป็นแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
พี่แนวบ้านๆนะแต่มีบางบ้านที่สามีเวลาเห็นเมียแต่งตัวเนี่ยไม่ค่อยให้ถอดเสื้อผ้านะ
กลับไปจากถ่ายรายการอย่างเงี้ย
วันไหนถ่ายรายการแต่งตัวสวยๆหนูวันนี้ไม่ต้องถอดชุดนะ
เดี๋ยวกลับไปบ้านวันนี้ปุ๊บเขาแฟนเขาบอกเลยเธอจ๊ะมาจ้ะเคลมประกันหน่อยสิ
อาร์ตกับตั้มข้อนี้ไม่ใช่พวกเราแล้วล่ะ
คุณตั้มคิดว่าเป็นใครคุณตั้ม
ผมก็คิดว่าพี่เป็กกี้เพราะพี่ชมพู่เนี่ยถ้าเป็นเรื่องของเขาผมรู้
มีไหม
เล่าสิเรื่องที่เรากินแป้งอะที่คอเราเป็นอย่างเงี้ย เรื่องที่เรากินแป้ง
อะไรอะ
ที่ผ่าตัดคอเนี่ยเพราะว่าตีกับสามีนะสามีให้กินแป้ง
ยังไง
เพราะอะไรเพราะอะไร
ไม่ต้องพูด
โต๊ะแชร์มหาชน โต๊ะแชร์มหาชน คุณตั้มคิดว่าเป็นใครคุณตั้ม
ผมก็คิดว่าพี่เป็กกี้เพราะพี่ชมพู่เนี่ยถ้าเป็นเรื่องของเขาผมรู้
มีไหม
เล่าสิเรื่องที่เรากินแป้งอะที่คอเราเป็นอย่างเงี้ยสามีให้กินแป้ง
เป็นไงเรื่องเป็นไง
เพราะอะไรเพราะอะไร
ไม่ต้องพูด
แล้วไม่ใช่แป้งไม่ใช่แป้งตามราดหน้าไม่ใช่แป้งอะไรแบบนี้เป็นแป้งเด็ก
บางทีก็แป้งเด็กบางทีก็แป้งเย็น
แป้งทา
อะไรเนี่ยกินแป้งคืออะไรอ่ะ
คือ
ไม่ต้องพูด
ที่คอเป็นแบบนี้เพราะว่ากินแป้งต้องไปผ่าตัด
เผลอๆหนูเล็กก็เคยกินไปแล้วแต่ไม่รู้ตัวอีกหน่อยจะเป็นแบบนี้แม่ชมพู่
อันนี้ฟังไว้ระวังไว้นะ
หมายความว่าผัวเอาแป้งทาแล้วเรา
ใช่ เรื่องนี้แหละ
จริงเหรอ
หลังๆไม่ใช่ผมแล้วนะ
ตอนแรกโมโหแล้วเวลาเปิดมาเจออุ้ยตายนึกว่าคุณลุงซานตาคลอส โอ้แล้วมันแป้งธรรมดาจะไม่ด่าเลย อีบ้าแป้งเย็นแป้งเย็น
โอ้โหให้จำไง
แล้วทำไง
โอ้โห
หัวร้อน
ไง
ทำไงล่ะตอนแรกๆรักไงก็ไม่บ่น
ตอนนี้
โอ้เงยหน้าขึ้นมานึกว่าไปกินโดนัทมา
เต็มปากเลย
กลิ้ง
หลังๆกล้าพูดก็บอกไปล้างก่อนไป
เป็นพี่อาร์ตแหละ
เหรอ
เป็นพี่อาร์ต
แม่คิดว่าเป็นทำไมเป็น
เพราะว่าพี่อาร์ตอะดูแบบเป็นคนแบบ sex appeal เนาะเขาเป็นคนแบบเขาอาจจะอยากดูผู้หญิงที่เขาแบบไปด้วยแบบ มีการละเล่นอะไรก่อนแบบอะไรอย่างเงี้ยชุดคอสแต่งชุดคอสเพลย์คิดว่าเป็นพี่อาร์ตเพราะว่าพี่อาร์ตเนี่ยไม่ต้องอะไรเยอะน่าจะเป็นสายแบบนั่งดู
โอ้เหรอครับคุณน้าคุณเป็นอย่างนั้นหรือว่าคุณคิดว่าเป็นใคร
ผมว่ามีคนเลือกข้อนี้ผมเลือกให้คนเดียวเลยนะ
ใครฮะ
พี่โน่
ไม่ได้เล่น
ไม่มันชัดไป
มันเกี่ยว
ชัด
แหมเรียกมาทางนี้ก่อนเลย
ไม่แต่การที่พี่ไปเที่ยวฟินแลนด์แล้วพี่เอาชุดทาซานไปด้วยเนี่ยมันไป ทำอะไรวะมันหนาวนะ
หิมะก็ตกนะ
ลมหนาวครับ
ไปท้าลมหนาว
มันไปท้าลมหนาวให้รู้ว่าเราแข็งแรงได้ขนาดไหน
แล้ว ยังมีไหมพ่อที่ไปต่างจังหวัดแล้วต้องเอาผ้าปูที่นอนลากผู้หญิงออกมานอนหน้าห้องมีไหมพ่อ
ไม่มีทำไมอ่ะทำไมต้องทำอ่ะ
ทำไม
จ
ำ
ดี
มันไปฟังมาจากไหน
จำโคตรแม่น
จำหมดเลยตัวเนี้ย
แล้วลากมาแล้วไม่มีทำไมต้องจำอ่ะไม่ใช่ทำไมต้องทำนะ
ไม่น่าเริ่มพี่เลยว่ะ
อาร์ตคิดว่าเป็นใครนอกจากพี่โน่แล้ว
ผมคิดเป็นสองคนตอนเนี้ย
คือ
ผมให้พี่เบกกี้กับชมพู่แต่ผมให้เปอร์เซ็นต์ไปทางชมพู่มากกว่า
ทำไมไม่คิดว่าเป็นตัวเองเราก็เป็นคนพยายามนะขับรถไปนู่นไปนี่บ่อยๆอะ
เราขับไปก่อนแล้วเขาขับตามไปผมมาคิดไปทางชมพู่
ทำไมคะคุณอาร์ต
เพราะชมพู่อ่ะเป็นคนแบบถ้า
ซาดิสนะไอคนนี้ซาดิส
ใช่จริงๆชมพู่เป็นคนซาดิส
คืออย่างเงี้ยเวลาเดินอ่ะถ้าหากว่าเจอคนที่สนิทนะเป็นผู้ชายนะจับเลยนะนี่
โอ้โดนประจำ
ไม่ได้เรียกว่าจับเขาเรียกว่าเตาะ
จก
เตาะ
เตาะ
แล้วคุณคิดว่าเขาจะเล่นละครเรื่องอะไรหรือหนังเรื่องอะไรก่อนที่เขาจะเริ่ม
ได้ทุกบท
ได้ทุกบท
ได้ทุกบทจะแบบโอ้ยใส่ถุงน่องจะใส่อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยเขาจะเป็นแบบอารมณ์แบบแต่ไม่โหดมากไม่โหดมาก
พระกุ้งคิดว่าใคร
ผมกำลังคิดอยู่ว่าเรื่องเป็นได้เป็นของสาวๆเพราะว่าสายอนิเมะสายแต่งตัวอะไรพวกนี้พวกผู้หญิงน่าจะแบบว่ามีชุดมีเชิ้ตประกอบอะไรเงี้ยแล้วผมกำลังมั่นใจว่าชมพู่เนี่ยน่าจะเป็นเหมือนคุณอาร์ตน่าจะเป็นเบอร์หนึ่ง
ใช่
เพราะว่าตัวนี้นี่ถ้างานสงกรานต์นะฮะเวลาเจอหนุ่มๆป่าแป้งนะปกติคนทั่วไปเขาป่าแป้งอย่างนี้ไอ้นี่ป่าแป้งรูดขึ้นอย่างนี้
ย้อนสอนเหรอ
ตัวนี้ครับผม
แต่ว่าเพิ่งนึกได้เรื่องหนึ่งฉันว่านะมันเป็นเป็กกี้เพราะเป็กกี้เคยเล่าว่าเขาก็ผาดโผนเหมือนกัน
ยังไงอะ
เวลาเธอเจอป่าข้างทางบางทีเธอมองตากันแล้วโอเคเธอก็เคยจอดรถกลางถนนแล้วเธอจูงมือกันเข้าป่าจูงมือกันเข้าป่ามาแล้ว
พูดเป็นเล่นจอดรถกลางถนนรถก็ชนรถฉันแย่เลยสิ
แล้วเป็นไง
ฉันรักศิลปิน
คือ
อินคาอินคา
โอ้โห
ชอบ
นี่ไม่ธรรมดา
ตอบเลยไหมฮะ ตอบเลยไหมฮะ
ไปฟังมหาชนกันบ้างดีกว่านะครับว่าพวกเขาคิดว่าความลับนี้เป็นของซุปตาคนไหน
ผ้ากุ้งครับ
ผ้ากุ้งค่ะเพราะว่าดูเขาเฮฮาปาร์ตี้ดูน่าจะมีอะไรอยู่ลึกๆ
ตั้มวราวุธครับก็เป็นคนตลกทะลึ่งทาเลนครับ
พี่ตั้มวราวุธค่ะหนูคิดว่าก่อนที่เขาจะมีเซ็กอะค่ะเขาน่าจะรับบทบาทเป็นประธานบริษัทค่ะ
อาร์ตพศุตม์ครับ จากลูกเขาแล้วก็ฟังจากวีรกรรมของเขาอะครับผม
อาร์ตพศุตม์ครับ ก็คิดว่าคุณอาร์ตเขาน่าจะชอบแสดงบทประมาณนั้นครับ
พี่อาร์ตค่ะเพราะว่าเขาดูแบบเป็นเสือเสือนิดนึงค่ะแบบเซ็กซี่เซ็กซี่
คิดว่าชมพู่ครับดูแบบเขาเซ็กซี่ดีครับ
ผมว่าเป็นชมพู่ครับคิดว่าดูเขาเป็นสาวฮอตเซ็กซี่ดูเปรี้ยวดีครับน่าจะร้อนแรงนิดนึง
และจากการโหวตของมหาชน100 คนคิดว่าความลับนี้เป็นของ
มหาชนเขายกเคสนี้ให้คุณเลยนะคุณอาร์ตรู้สึกไง
100 คนนี้เขาโหวตมาเนี่ยคุณชนะเลยนะว่าคุณเป็นเจ้าของความลับนี้รู้สึกไงครับ
รู้สึกดีใจครับผม
คุณเสืออาร์ตเสืออาร์ต
เสืออาร์ต
มหาชนลงความเห็นนะครับว่าเป็นคุณอาร์ต จะใช่หรือไม่เนี่ยตอนเนี้ย คำตอบอยู่ในมือพวกคุณละสีเขียวคือใช่เรื่องของเราสีแดงคือไม่ใช่เรื่องของเราและความลับที่ว่าชอบเล่นละครก่อนเริ่มเรื่องบนเตียง
เอาละ
เป็นของ ใครเฉลย
แล้วซุปตาที่ชอบเล่นละครก่อนเริ่มเรื่องบนเตียงจะเป็นคุณอาร์ตเหมือนที่มหาชนคิดเอาไว้หรือว่าความลับนี้จะเป็นของสาวๆคนไหนพรุ่งนี้ 10:55 มาฟังเฉลยกันครับ
หนูอยากรู้อ่ะพี่เคยเล่นตลกไหมเพราะหนูเคยเล่นตลกระหว่างปฏิบัติกิจ
พี่มันไม่ใช่เวลา
พี่คะหนูชอบพี่จังเลยไอ้อ้วนบอกว่าโอ๊ย
ความลับที่สอนเคยโดนแม่ของคนที่จีบด่ากราดกลางโรงเรียน
สมมติหนูเป็นแม่เด็กผู้หญิงคนนึงอะแล้วมาถึงอะมาเจอปุ๊บตั้มอ๋อโอเคก็อาจจะพอดูแลลูกเราได้ อาร์ตอุ้ยตายหล่อคนนี้แม่อยากให้
ลูก
มึงจีบลูกกูเหรอ
<laughs>